สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บ่าวบอยคนใช้ Channel ครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่ห้อยดินที่อีสานน้ำนะครับผม ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอลเด้อนะครับ ที่ติดตามเราชมนะครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยคนใช้ Channel ตลอดมานะครับผม มื้อนี้บ่าวบอยนะครับกับพี่ห้อยดินที่อีสานมาเลาะเบิ่งน้ำอยู่ฝายบ้านหนองหัวลิงครับ เอาสะดุ้งมาดำครับผมพี่น้องบ่รู้ว่า อาจสิมีปลาบ่นะครับผมเป็นตาลงได้บ่นะครับ เดี๋ยวไปติดตามกับพี่ห้อยดินครับผม สวัสดีครับ น้ำยังไม่ได้ขึ้นมาหลายครับผมพี่น้อง ปกติน้ำแถวนี้สิเต็มเลยครับผม นะครับ น้ำสิขึ้นมาหอดพี่แล้วครับผม อันนี้น้ำน้ำยัง มาบ่ทันได้หอดนะครับเพิ่งแง่เขาว่านะครับลองนี่ครับ พี่ห้อยดินลงแล้วครับผม <laughs> พี่ห้อยดินกำลังลงครับพี่น้อง น้ำมันบกลงแน่อยู่เด้เนาะ บรรยากาศรอบป่าครับผม รอบป่ารอบห้วยนะครับผมพี่น้อง ปกติสายน้ำแคบๆแบบนี้นะครับผมตอนที่ว่าป่าเพิ่นแลนนะครับน้ำมานะครับ ยกเอาแถวนี้พี่น้องเอ้ยยกเอานี้กสิบ่หมดครับ พี่ห้อยดินกำลังจัดการนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับพี่พี่ห้อยดินที่อีสานนะครับ เอฟ ซี บ่าวบอยคนใช้ Channel นะครับที่เขามารับชมเป็นกำลังใจเด้อนะครับผม มื้อนี้มาลองเบิ่งครับพี่น้อง มายกสะดุ้งลองเบิ่งได้บ่ได้จังไดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้หลายๆนะครับผม ปัสสิวามายกปลาคือบ่ได้ปลาปัสสิวานะครับผมพี่น้อง ฮอดตอนเพิ่นบ่แล่นเพิ่นกับ บ่แล่นนะครับผมพี่น้อง ฝากเป็นแห้งเอิกแห้งใจให้น้ำนี้เด้อนะครับจะฝากถิ่มปลาสองไอ้น้องเด้อนะครับพี่น้องผม ขอบคุณฮักความแพงจากพี่จากน้องคือเก่า เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนนะครับผม ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์เข้ามาหลายๆหม่องหลายๆบอนนะครับผมขอบคุณ แห้งเอิกแห้งใจขอบคุณ อ่าคอมเมนต์ที่พี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาที่แสนสิอบอุ่นจากพี่จากน้องครับมอบให้ เพราะว่าสิเป็นบ่าวบอยคนใช้ Channel แล้วก็พี่ฮอดินที่อีสานนะครับหลังจากเสร็จภารกิจการงานนะครับผมแล้ว เวียกทั้งบ้านนะครับ พี่ห้อยดินกับบ่าวบอยก็สิไปเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องฮอดหมองฮอดบอนนะครับ สุขุสุขคนเด้อนะครับผม ฝากติดตามให้กำลังใจในเด้อครับผม ฮะ มันเลิกตัวมันเป็นลิงอยู่นี่ ตรงนี้ก็สิลงบ่ได้ น้ำก็ไหลดีอยู่เด้ครับพี่น้องขี้ตะปัวก็มา แต่ว่าบ่มีปลาครับ มื้อนี้บ่ได้ปลากะ มาทดสอบเบิ่งซั่นดอกครับผมพี่น้อง อืม เรียน คันว่าบ่เรียนมันก็บ่เรียนพร้อมกันเลยเด้แต่มันก็แปลกคือกันเนาะปลานะ แต่ว่าคันยามเรียนนี่โอ้แตกสวดๆมาก็มาพร้อมกันยามบ่เรียนก็มิด คือเพิ่นถ่าฝนนี่ ฝนก็บ่ตกครับพี่น้อง ตกก็ตกพอกระเทินนะครับผมตกตกว่าเป็น พอสิมีน้ำขังน้ำให้เขาให้น้ำนะครับ แต่ว่าทางอื่นเพิ่นตกดีดีครับได้ยินข่าว ฝนตกแห้งน้ำนะครับ แถวบ้านพี่เฮาดินกับบ้านบ่าวบอยนี่บ่ทันได้ตกครับทันได้ตกเป็นน้ำเป็นตอนครับผมพี่น้อง ส่วนมากฝนนี่ที่น้ำไหลนี่ก็ มาจากทางอื่นนะครับผม เพิ่นก็ไหลทอนเข้ามา ลงหูห้วยหูเซ่นะครับ เพิ่นก็ไหลมาเรื่อยๆนะครับผม ได้บ่ได้บ่ว่ากันเนาะนะครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวบอยมาเก็บบรรยากาศนะครับ เก่าๆนะครับผม ให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับเอาบรรยากาศนะครับ ตะเวนกำลังขึ้นครับผมพี่น้องโอ้นะครับผม ตะเวนกำลังขึ้นครับ อันนี้ก็สิเป็น หม่องที่กระเจ้าเฮ็ดห่างนะครับเพิ่นเอิ้นว่า พี่น้องเพิ่นเฮ็ดห่างไว้ถ้าตึกแหว่านแหนะครับผม นี่ครับผม เป็นหางที่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดไว้นะครับไว้จะว่านแหโดยเฉพาะนะครับผม ครับน้ำเพิ่นกัดสิไหลมาประมาณนี้ครับ บางคนผู้บ่าวผู้สาวนะครับเด็กน้อยนักเรียนนะครับเพิ่นก็สิมาเล่นน้ำตอนแลงๆนะครับผม ตอนแลงๆตอนเที่ยงตอนบ่ายนะครับเขาเจ้าก็สิมา เล่นน้ำอยู่นี่กันนะครับอยู่ฝายกันนะครับ บรรยากาศครับผมบรรยากาศ ใต้ก้นฝายครับ ใต้ก้นฝายบ้าน นาอุดม บ้าน ผาหน้าสะแบงของเขานะครับผมฝายบ้านหนองหัวลิงนะครับ พี่น้อง น้ำเพิ่นก็สิไหลถอนไปทางเซ่ครับผม พี่หัวดินเพิ่นก็ยก ลูกจุดขางบ่าวบอยนะครับผม คิดฮอดคิดถึงพี่น้องสุขูสุคนครับผมจังได้มา อ่า เฮ็ดวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮานะครับผม การยกสะดุ้งยกย่อนะครับผม ว่าสิหาปลาไปปิ้งกินง่ายสนอกครับพี่น้องแต่บ่รู้ว่าสิมีบ่นะครับ ได้บ่ได้ก็ ซอยรุ่นซอยเชียร์ซอยเป็นกำลังใจให้น้ำคือเก่าเด้อนะครับผมพี่น้อง แต่บ่าวบอยสังเกตบางนี้พี่หัวดินยกประมาณสิบบาทเราบ่ทันได้เห็นปลาพอโตอยู่ครับ น้ำ น้ำก็เป็นตะมีปลาครับผมพี่น้อง มองเคยอยู่เคยกินครับนี่ ยำเพิ่นมีปลากะโอ้พี่น้องเอ้ย ปลามีแต่ตัวงามเด้ครับผม บรรยากาศครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อนะครับผมขอบคุณทุกหม่องทุกบอนนะครับหาก หากคลิปนี้ บ่มีหยังไปฝากไปตอนพี่น้อง นะครับบ่มีปลาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ม่วนได้ซื่นกันกับกราบขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อกราบขอ อภัย เอฟ ซี ไว้ทุกหม่องทุกบอนก็แล้วกันนะครับผมพี่น้อง หัน มารับชมบรรยากาศนะครับหน้าฝายใต้ก้นฝายนะครับคงสิบ่ว่ากันน้อนะครับผมพี่น้อง บรรยากาศดีๆครับฝากตอนพี่น้องทุกหม่องทุกบอนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับผมพี่น้องครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง ทุกหม่องทุกบอนครับเอาอ้ายไปใส่ <laughs> พี่หัวดินสิขึ้นแล้วครับพี่น้อง ได้อยู่มั้งค่อยๆยางมา เมื่อเลิกคนใดตรงมั้ง